ไม่เอ้ยเติ้ลถ้าเกิดมึงเป็นราชาอะไรไม่ได้เลยตัวคูณมึงจะน้อยนะ
แต่พี่โกหกผม พี่บอกว่าสุจริต
มึงโกหก ตั้งแต่ตั้งเพจมามึงโกหกกูไปกี่ที
แทนพี่จะจ่าย
มึงโกหกกูไปกี่ครั้งเขาต้องห้ามมึงเล่นกูไปกี่ดอกเขาต้องเชื่อมึงโกงกูไปกี่ครั้งมึงกี่ครั้งแล้วเติ๊ดกี่ครั้งแล้ว
ผมจ่ายพี่5แล้วหยุดได้ไหม
จ่ายพี่ห้าแล้วเสียงเบาๆนิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่
ได้ครับ
ไม่
พี่อาร์ตจะซื้อผมหรือเป็นคนสุจริตครับ
ของผมวันนี้ ผมสุจริตมากในรอบแรกผมรู้สึกว่าบริษัทผมไม่อยากจะสบายๆเอาเป็นว่าแอปเปิลลูกเดียวครับเหมือนเดิมนะ
นี่เล่นแปลกมากเลยนะ
ไม่ซื้อใช่ไหมฮะ
ไม่ซื้อทั้งนั้นครับ
ผมให้เข้าผ่านครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่อาร์ต ผมให้พี่เข้าผ่านนะครับ
ต้องผ่านแปลว่าก็เปิดได้เลยไหม
หมายถึงว่ามันจะแบบต่อไปให้ผมผ่านบ้างนะครับ
ใช
อ๋อ่
มันใช่
สบายครับเครือขนองกรุ๊ปของเราได้อยู่แล้วฮะ ได้ฮะ
พี่โกหกผม
ไม่ เอาไป5แล้วหยุดเดี๋ยวนี้มาหยุด ออกไปข้างนอกได้เลย ออกไปข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยมีคนแกล้งกูไอ้สัส
Apple นี่
เฮ้ย
เห็นไหมคนสุจริตคุยกัน
อุ้ยเล่นโอ้
นี่ผ่านมา3 คนแล้วนะมีโกหกคนเดียว